จักหน่อยก็ว่าผม
บ่ได้ไปสอบบ่ได้สอบเขียนตัวนี้นะ
จักหน่อยก็ว่าผมนาคจักหน่อยก็ว่าแย่สักแต่
อันนี้น้ำบาน
สวัสดีครับ
ครับ
เฮ็ดหยังครับ
โอ้ ซอยจุซอยจุ
สวัสดี
<laughs>
มีงานหยังจะได้เฮ็ด
โอ้งาน บวชตัว
โอ้บุญบวช
เนี่ยบุญบวชกับอุทิศส่วนกุศล
บุญ อยู่บ้านไหนครับ
บ้านโนนขวาว
บ้านโนนขวาว
ตำบลหนองทุ่ม
ตำบลหนองทุ่ม
อำเภอวาปี
อำเภอวาปีปทุม
ครับจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามโอ้ คันเอาบุญต้องมีฟักสิ้นนะครับ
แม่นครับแม่นแม่นมันเป็นขาดบ่ได้ตัว
เอ ต้องมีการฟักสิ้น
อีสานบ้านเฮา
โอ้ครับ หาแนวอยู่แนวกินไว้ทาให้แขก
หาแนวอยู่แนวกินไว้ท่าใส่แขกต้อนรับพี่น้อง
โอ้ครับ
แต่ว่าหมูแต่ว่างัวล่ะ
ทั้งหมูทั้งวัว
ครับ
เออ วัวนี่ นิยมกินดิบแซ่บ
กินดิบ ก้อยซกเล็ก
โอ้
แซ่บ ให้พ่อใหญ่นายจำ
คันผมมีลาบหัวแล้ว
บ่แล้ว
บ่คือบุญ
บ่คือบุญตัว
โอ้ครับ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 
กินลวกครับก็ได้บอกว่าแล้ว
ครับ เออ
เอามาโฮมบุญเพิ่นก็อยากเนาะ
โอ้แมน
มันต้อนรับกัน
อืม ก็มาร่วมทำบุญ
ครับ
พี่น้องมาร่วมทำบุญก็เอา แล้วกินเอาลาบเลยละที
ครับ กินพร้อมห่อให้พร้อมละ
อืม เออ ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับครับ
ไปคนเขาก็มาจากธุระ
ไอ้ไม่มาบ่
เราหิวเขาแล้วก็กินก้อนจังเดียว เราก็สำบาย
กำลังปักเส้นอยู่ปักเส้นครับปักเส้นงานบุญงานบุญบุญบวช
ใจเลย อาจารย์เพิ่น ครับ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 โอ้ มา
เอาพากันเห็นอย่างครับเนี่ย
โอ้กำลังกันยังล่ะ
ทำอาหาร
ซอยอยู่กำลังซอย
ใช่อาหารทำบุญ
กำลังซอย
เห็นอย่างเนี่ยฟักอย่างเนี่ย
วัคซีนครับวัคซีน
ตักเนี่ยทำใช้บุญนี่ละ
ฟักเส้น
เอาใส่ปากให้ครับนั่นเหรอ
โอ้ย
ฟักเส้นเห็นอย่างเอาบุญอย่างเนี่ย
เอาบุญแจกเขา
โอ้
บุญหาพญาไร
บุญบวช
บุญบวชบุญแจกเขา
บุญบวชบุญแจกเขา
บุญแจกเขา
อันนี้เขาเอิ้นว่าซีนวะนี่เนื้อเนี่ย
ครับอยู่น้ำกัน
โอ
อีสาน้เฮาสิว่าซีน
โอ้ซีนเจ้
ครับ
ทำบุญหา
ภาษาไทยเขาเอิ้นเนี่ย
ทำบุญหาตำนานของสร้าง
โอ้ เขาเอิ้นซีน
ภาษาไทยเขาเอิ้นเนี่ยเฮาอีสานเฮาเอิ้นซีน้
โอ เอาเนื้อมาสับๆเนี่ยเขาเรียกว่าฟัก
ไม่หยังบ่ได้ยิน
พักสับ
สับเนี่ยเขาว่าฟักมันเถอะ
อีสานว่าพัก
โอ
ภาษาไทย้เขาว่าสับ
เนื้อในซีน
ครับ
ก็เลยว่าฟักซีน
พักซีน
โอ
แบบนี้คนไทยว่า
ครับ
้สันดอกเจ้
แบบนี้คนไทยว่าเนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
ไหนไหนเนื้อดีๆเอาขี้มาใส่ไหนเนื้อดีๆ
เนี่ยดีๆเอาขี้มาใส่
เนี่ยเนื้อดีๆเอาขี้มาใส่เนี่ย
หมอสูตรมากสิยังหวาน
โอ้ใส่แล้วกินได้ป่ะมันเนี่ย
กินได้
กินได้บ้างดู
ของดีอร่อย
กินให้ดูหน่อย
ไม่ใส่ขี้ไม่กินแล้ว
ซอยจุ เอาจุ
บอสูตร
โอ
จุ
เสีย
้
เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
สั่งว่าแท้
นั่น
ปาด
อีสานของเรา
แซ่บวะอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากอร่อยมาก ภาษาอีสานว่าแซ่บ
แซ่บคัก
ภาษาไทยว่าอร่อย
โอ้ ทุ
ดูเราทำงานเราทุ่มไปขนาดไหน
เอาบนนี่ไม่ต้องมีการฟักสิ้นวะครับ
วันนี้เขาเตรียมมาเลยเหมือนกันเป็นมือเลยที่เกี่ยวไปเขาไทยคนกันเนี่ย
ครับ
ไทยกัน อีสานไทย
ทั้งฟักทั้งกิน กินให้มันยังบาดได้เนี่ย แซ่บวะเนี่ย
อะไรวะมันไปไหนไปเกี่ยว บ้านยุคกลางตรงนี้มัน
บอกกันนะพี่เห็นหน้ามาฟังสิเนี่ย
เดี๋ยวไป
ของเมียวะ เดี๋ยวไป
เ
ของเมียวะ เดี๋ยวมันไง
เปลี่ยนไหม
เอาได้ไหม
โอ้ทั้งฟักทั้งกิน
เอากัน
มากินดิบนะเจ๊ กินดูกินดู โอ้ กินดิบก็ได้เดี๋ยวโอ้ ทำอะไรแซ่บวะอร่อยไหม อร่อยไหมครับ
แมน อาหารอีสาน
อันนี้ใส่เลือดสดๆเลย
ไป
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำเนื้อจ้ะ
อันเนื้อ เลือดเลยว่าเขาวาซิน
จ้ะ
เจ้าของกินดิบบ่เนี่ย
บอกค่ะ
เจ๊
เฮ็ดไว้ถ่าหมู่ซื้อแขกเพิ่นมาแต่ทางไกล
โอ้ เอาไว้ให้แขกกิน นึกว่าทำกินเอง โอ้เจ้าหมูผู้ชายก็กินไปพร้อมฟักไปพร้อม
ไม่ได้ไว้ได้ไหม ไปมันก็ได้
ตาม
นี่เนี่ยคอยดีว่าให้ฟังเราต้องศึกษาป้าเห็ดมัน
เอา
เห็ดป้าไหนมันสิออกก้อนหมูเห็ดป้าไหนมันสิออก
โอ้ย พูดจักแล้วโอ้เราหมดจักอ่ะ
ไม่ค่อยได้ เบียงสุกอยู่บนกับเบียงไม่มีสอน ไม่เหยียบเต็มตาผม ไม่สอนสุกกันช่วงนี้มันก็ลังเสีย เห็ดได้ไหมก็ลังเสียบ
คือว่าดินฝนตกมาแล้วปั๊มว่า วันนี้ดินมันฮ้อน ฮ้อนแล้วก็ว่ามันก็เอา
อันนี้อะไรในหม้อเนี่ย
น้ำพริกแก้วแก้ว
โอ้ แจวแจว
เจ้าเพีย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วเพี้ยแจ่วเพี้ย โธ่
จำนักเจ้าเพียก็ให้กำเทียม
ไปคั่วหนังน้ำก็บักเทียบว่านะ
เขาเห็นหนัง
ยังไม่ใช่เดี๋ยวเออ
เรากัน
นี่เงี้ยมาเก็บ
ย่างดีบางทีมันไม่เห็นไปคือเรื่องหนัง
ทางนี้เป็นหมู
กับนครกับ จักรกับ
โอ้หมูนี่กับหมู
ไปยกผู้คนโอ้ย แต่ว่า งานแบบคนมาแต่
คิดฮอดความเก่า แต่เป็นบ่าวเป็นลาว
เจ้ เป็นบ่าวกินดีเจ้
กินดี
อยู่ว่าน้องกงหูจักเขาหยุดบ่ น้องเป็นน้องชายเฮาน้องชายว่าใหญ่น่ะ
โอ้ยังไง
เขาหยุดอ่ะ
กินให้เบิ่งเลยนะ
เอา
แซ่บ
หยิบให้ปากเราไทย
กินให้เบิ่งเลยนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ ดิบๆเลย โอ้ อร่อยไหม
เฮ้ย
แซ่บแซ่บ
เนี่ย
ครับ
อร่อย
อร่อยแซ่บอยู่
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้ยศน่ะเป็นน้องชาย
ครับครับครับขอบคุณมากครับ